ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนางเอกตาสระอิน้องปอยลูกท่าเรือจากวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ รับบทเป็นนางเบญกาย เบญกายนั้นเป็นบุตรีของ พญาพิเภกพร้อมด้วยนางตรีชฎา
ครับผมครับพี่ไอฮะวันนี้มาสองคู่ด้วยกันนะครับผม
เป็นหลานสาวของท้าวทศกัณฐ์แห่งกรุงลงกานะครับ นางเบญกายได้เหาะอยู่เหนือห้วงเวหาครับ
ครับในโขนเรื่องรามเกียรติ์นะครับในชุดจับนางเบญจกายนะฮะอยู่ใน โขนเรื่องรามเกียรติ์ในตอนนางลอยนะครับหลังจากที่ นะครับ สกันใช้ให้นางเบญจกายแปลงเป็นนางสีดาเพื่อทำตายลอยไปติดหน้าพระพาของพระราม พระรามได้เห็น จึง สั่งให้ ตั้งกองเพลิงขึ้นมา เพราะในตอนนั้นพระรามซึ่งได้แปลกใจ แต่ รูปพลายศพนั้น อาจจะไม่ใช่นางสีดาก็เป็นได้ จึงให้สุครีพ ก่อกองเพลิงขึ้นมาเพื่อทำพิธีพิสูจน์ว่าเป็นนาง สีดาใช่หรือไม่นะครับ แต่ด้วย ความร้อนของเพลิงนั้น นะครับก่อให้เกิด
ขอเสียงปรบมือให้กับหนุมานลูกพระพาย รับบทโดยน้องเต๋า อเนกลาภครับ หลานชายของพระเอกมนลักษ์อเนกลาภนะครับ
นะครับก่อให้เกิดกับร่างเป็น นางเบญจกายขึ้นมาหนุมานได้เห็นจึงได้ตามจับเบญจกายขึ้น ทะยานไปบนฟ้านะครับคือเป็นที่มาของการแสดงชุดหนุมานจับนางเบญจกายในช่วงนี้ครับ ครับในช่วงนี้นะฮะหลังจากที่นางเบญจกายได้หนีขึ้น ไปบนฟ้านะครับ
อ้าวหายไปไหนแล้วเอ๊ะ
หนุมานก็ได้ตามติดมาติดๆนะครับในช่วงนี้นะฮะ ก็จะออกลีลานะครับผม นี่แหละฮะเรือแหวกเจอกันแล้วเป็นยังไงฮะพี่ไอฮะ
โอ้ยอย่าจับฉันเลย นะ
เจอหรือไม่สุดท้ายก็ได้เจอกันนะครับ
อุ้ย ฉันกลัวแล้ว อย่านะอย่านะ
ครับอันนี้ถือว่าเป็น รุ่นอาแล้วเนาะเดี๋ยวดูรุ่นหลานนะฮะมีสองชุดในค่ำคืนนี้ สองคู่นะฮะ
ฉันขอแอบก่อนแล้วกันนะ
นะครับ นี่คือลีลาของหนุมาน น้องเต๋านะฮะ คืนนี้ไหวไม่ไหวบอกว่าต้องไหวนะครับ ครับหลังจากนั้น ได้เจอกันแล้วนางเบญจกายก็หาที่ซ่อนนะครับ
เอ๊ะ ตอนนี้นางเบญจ
ในกลีบเมฆ ครับผม ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าแต่ทีนี้พอหายไปแล้ว
เอ๊ะจะเจอไหมจะเจอไหม
นางเบญจกายก็ไปแอบในก้อนเมฆก้อนใหญ่ครับพี่ไอ้ไม่รู้ว่าตอนนี้จะอยู่ตรงไหนนะฮะ
ไม่รู้อยู่ตรงไหน ใช่ เจ้าหนุมานก็หานางเบญจกายอยู่นะครับ
ครับผม
เอ๊ะมีไหมวะในกล้องอะมีไหม เอ๊ะ เจอไหมเจอไหม ไม่เจอ
หนุมานชงนใจเอ๊ะอยู่ไหนอยู่ไหนไม่เจอเจอไหมครับไม่เจอนะฮะ เมื่อไม่เจอนั้น นี่แหละครับช็อตสำคัญขอเสียงปรบมือด้วยครับ
นางเบญจกายย่อส่วนโดยน้องเจ้าขาอเนกลาภ เอ๊ะฉันจะเจอหนุมานไหมนะ
นี่แหละฮะ
หนุมานตัวน้อยรับบทโดยน้องโนเกียไทยแลนด์ก็อตทาเลน ย่อส่วนนะครับท่านผู้ชม
พอไปอยู่บนฟ้าแล้ว ตัวจะจิ๋วตัวจะเล็กนิดนึงครับพี่ไอฮะ
นางเบญจกายเราแปลงร่างตัวน้อย
เงียบๆนะฮะ อันนี้ต้องใช้สมาธิเอ้ยนี่อุ้ย ค่อยๆย่องค่อยๆย่องโอ้โห สั่นสั่นทำไม เงียบเงียบเนี่ยอ๋ออ๋อโอเคอ่ะ อืด อุ้ย เนี่ย ดูลีลาอ๋อทำไมน่ะ
อุ๊ย
ใจเย็นๆลูก
อุ๊ย
ค่อยๆย่อง
อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะอุ๊ย
อุ้ย นี่แหละครับแหวกก้อนเมฆแล้วเจอไหมฮะเจอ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 จับเลยครับผม
ไอ้ อย่านะ ว้ายตายแล้ว
ฉันไม่ยอม
อย่าจับฉันนะเก็บข้อมือก่อน
นี่ห่วงสวยซะด้วยนะฮะ นี่แหละครับรุ่น
อุ้ยอย่านะ
รุ่นจิ๋วนะครับผม
ว่ายแล้วฉันขอแล้วฉันกลัวแล้วอย่าทำอะไรเลยพ่อหนุมาน โอ้ยฉันกลัวจริงๆเหมือนเสี่ยงเซียมซี อุ้ยอุ้ยอุ้ยฉันกลัว ไอ้ไอ้ไอ้ ตายแล้ว อย่านะอย่าจับฉันนะโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยจับฉันไม่ได้หรอก พ่อหนุมานอุ้ยจับฉันไม่ได้หรอก
เราก็ไม่ยอมฮะหนุมานใช้มารยาเรียกมามา นี่มานี่
ไม่ฉันไม่ไปฉันไม่ไปจ้า
เราทำไม อืมจะจับ
ฉันไม่ไป
โอ้ยอ๋อรักฉันรักนะ นี่
ไม่นะ
แต่ยังไงก็ฆ่าไม่ได้ยังไงก็รักโอ้โห
ไม่นะว้ายฉันอายนะฉันอาย อย่านะ
มีอายนะฮะอันนี้เนี่ยลีลานะฮะ
อย่าอย่าจับฉันนะ
เกี่ยวพาราสีของหนุมานเป็นยังไงมามาไหม ใช้อะไรก็แล้วไม่ยอมไม่ยอมถึงเวลา
อย่านะไอ้ ไอ้ อุ้ย จับฉันไม่ได้หรอก นะขอจับเถอะ อุ้ย นี่อุ้ย อายนะ เอ้ย จะพาฉันไปไหนเนี่ย จะเป็นอย่างไรครับท่านผู้ชมนางเบญจกายจะถูกหนุมานจับได้หรือไม่ บนห้วงเวหา ฮะแน่ นี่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  ชอบแล้วด้วย ไม่กล้าเข้าใกล้อุ้ยขาสั่นขาสั่นอุ้ยก้าวไม่ออกอุ้ย เฮ้ยขาอย่าสั่นสิ ได้
เดี๋ยวรู้ตัว
จะจับได้ไหมอุ้ย เอ๊ะยังไงดีจะจับยังไงดี
ไปค่อยๆเดี๋ยวรู้ตัว
อืม
ค่อยๆแหวกฮะหนุมาน ใจเป็นยังไง
จับ
เข้าให้
ตายแล้ว
จากรุ่นเล็กมารุ่นใหญ่นะฮะรุ่นนี้ ครับลีลาหนุมานโดยน้องเต๋านะฮะ แล้วก็นางเบญจกายคือนางเอกน้องปอยนะครับผมค่ำคืนนี้นะฮะแสดงเพื่อไว้อาลัยและประดับเกียรติให้แก่คุณพ่อมนรักอเนกลาภนะครับเป็นครั้งสุดท้ายนะครับในค่ำคืนนี้ครับ
อายครับอายครับโอ้โห มาสิ
หวานต่ำ อ้าว หนุมาน หนุมานจะจับเบญจกายได้หรือเปล่าครับ หนุมาน
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนางเอก
เก็บตังค์ด้วยครับหนุมาน
ตาสระอีน้องปอยลูกท่าเรือพร้อมด้วยพระเอกน้องเต๋าอโนไทยอเนกลาภครับ
ครับจบไป
รับรางวัลด้วยนะครับพี่เต๋าและน้องปอยนะครับ
ร้อยตำรวจตรีนะครับตำรวจเหล็กก็ไม่ใช่ใครแล้วครับมนตรีนะครับคล้ายฉ่ำนะครับมาด้วยกัน <laughs> มาดูลูกสาวลูกสาวลำอยู่นะครับ มาที่เดียวกันนี่ร้อยตำรวจตรีนะครับมนตรีคล้ายฉ่ำนะครับอยู่กรมตำรวจเหมือนกันนะครับกองดุริยางค์ตำรวจด้วยกันนะครับผม